สวัสดีครับนักศึกษาแล้วก็ผู้ที่สนใจที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้คงเป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับความรู้เบ็ดเตล็ดทางด้านคอมพิวเตอร์นะครับที่ทำออกมาสั้นๆ เพื่อใช้สำหรับการสาธิตหรืออธิบายให้หลายๆคนนะครับที่ต้องการที่จะถ่ายภาพเพื่อทำการส่งไลน์นะครับแล้วก็ภาพส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาพเอกสารนะครับซึ่งปัจจุบันปัญหาที่ผมพบเจอเนี่ยก็คือว่าเวลามีคนต้องการที่จะถ่ายเอกสารที่เป็นแผ่นๆแล้วก็ส่งมาให้ผมทางโปรแกรมต่างๆอย่างเช่นโปรแกรม Line หรือว่าอีเมลเนี่ย หลายๆคนก็อาจจะมือไม่เที่ยงตรงนะครับก็ถ่ายเอกสารเบี้ยวบ้าง ชัดบ้างไม่ชัดบ้างแล้วก็ส่งมานะครับซึ่งก็เป็นภาระของผู้รับนะครับที่จะต้องทำการขยายดูทำการเอียงคอหรือว่าหมุนมือถือนะครับเพื่อดูเอกสารที่ที่ถูกส่งมาให้เราแล้วเราก็ต้องพิจารณาดูนะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นภาระพอสมควรนะครับดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็คงจะเป็นการสาธิตว่าเวลาที่เราต้องการที่จะส่งเอกสารไปให้ผู้รับนะครับเขาอ่านง่ายๆเนี่ยนะครับบนมือถือของเราเนี่ยเราจะมีวิธีการทำอย่างไรนะครับในคลิปวิดีโอนี้ก็คงจะนำเสนออีกหนึ่งทางเลือกครับซึ่งเป็นทางเลือกที่ผมใช้ตลอดนะครับก็คือเวลาผมต้องการที่จะส่งเอกสารใดๆเนี่ยผมก็มักที่จะใช้มือถือทำการถ่ายรูปนะครับแล้วก็แปลงรูปภาพเนี้ยให้เป็นไฟล์ PDF ก่อนแล้วก็ทำการส่งไปให้ผู้รับนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็จะมีโปรแกรมหลายๆโปรแกรมที่ที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับเรา แต่ก็มีโปรแกรมหนึ่งครับที่ผมใช้งานอยู่ตลอดแล้วก็ค่อนข้างถูกใจการทำงานของโปรแกรมนี้นะครับนั่นก็คือโปรแกรมตัวที่ชื่อว่า Tiny Scanner นะครับก็จะเป็นโปรแกรมใช้สำหรับถ่ายภาพธรรมดาครับแล้วก็แปลงแปลงภาพถ่ายของเราเนี่ยให้เป็นไฟล์เอกสาร PDF นะครับซึ่งซึ่งภาพที่ได้หรือว่าตัวเอกสารที่ได้เนี่ยมันก็จะดูว่ามีความคมชัดนะครับแล้วก็ปรับความคมชัดได้ง่ายกว่าโปรแกรมอื่นๆจากที่ผมเคยทดลองใช้งานมานะครับ เอาละเดี๋ยว ผมจะทำการสาธิตนะครับให้ทุกคนได้ดูนะครับแล้วก็เผื่อว่าจะใช้เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับในการส่งเอกสารนะครับผ่านมือถือผ่านโปรแกรม Line หรือว่าผ่านโปรแกรมอีเมลนะครับ เอาละครับก็มาที่ตัว ตัว Play Store ในเครื่องของเรานะครับจากนั้นเนี่ยก็ค้นหาโปรแกรมที่เราต้องการใช้นั่นก็คือโปรแกรม Tiny Scanner นะครับก็พิมพ์ในช่องค้นหาไปได้เลยนะครับ Tiny ที่แปลว่าผอมนะครับ Tiny Scanner นะครับพอพิมพ์ชื่อลงในช่อง Search Bar แล้วเนี่ยมันก็จะปรากฏตัว ตัวโปรแกรมนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยก็กดติดตั้งได้เลยนะครับแล้วก็ใช้เวลาติดตั้ง นิดเดียวนะครับ เพราะว่าตัวโปรแกรมเนี่ยเล็กมาก แล้วก็ถ้าถ้าในปัจจุบันเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องสมัครใช้งานอะไรนะครับ ก็สามารถใช้โปรแกรมได้เลยนะครับ แล้วก็เปิดมาที่ตัวโปรแกรมครับ แล้วก็มาที่ไอคอนของกล้องนะครับ มันก็จะทำการเปิดกล้อง จากนั้นเนี่ยเราก็ยกกล้องขึ้นมา แล้วก็ไปถ่ายที่ตัวเอกสารที่เราต้องการนะครับ พอกดถ่ายแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นกรอบนะครับ ขึ้นกรอบให้เราเช็คนะครับ ตัวเอกสารเล็กน้อยว่ามันจับตัววัตถุที่เป็นตัวเอกสารได้ถูกต้องแม่นยำหรือไม่นะครับ เราก็สามารถปรับแต่งได้ แล้วเราก็กดโอเคนะครับ มันก็จะถ่ายเป็นภาพนะครับ เอกสาร แล้วเราก็ปรับความคมชัดของเอกสารได้นะครับ เอกสารเนี้ยมันจะทำการแปลงเป็นไฟล์ PDF ให้เลยนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็มากดที่ปุ่มแชร์ แล้วเราก็แชร์ผ่าน Line ก็ได้ ส่งผ่านอีเมลก็ได้นะครับ ในตัวอย่างเนี้ยผมก็ส่งผ่าน Line นะครับ เนี่ยพอเราส่งผ่าน Line แล้วผู้รับเขาก็รับแล้วก็คลิกดูได้เลย